สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ สำหรับชุดนี้จะเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ขนาด แปด นิ้วมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สายชาร์จนะครับ สำหรับตัวพัดลมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นใบพัดแบบสามใบนะครับ มีตะแกรงครอบมาให้ด้วยนะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับลำโพงบลูทูธแล้วก็ไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ด้วยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ชุดนี้นะครับ สำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี สามารถกางออกได้นะครับ นี่นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ กางออกพับเก็บได้นะครับ สำหรับลำโพงบลูทูธชุดนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เสียบ memory card ได้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้สามารถเลือกระบบไฟ เอ ซี ดี ซี ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งช่องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เลือกระบบไฟก่อนนะครับ ว่าจะเลือกใช้ระบบไฟแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เปิดใช้งานพัดลมได้เลยนะครับ พัดลมก็จะติดนะครับ สามารถปรับความแรงพัดลมได้นะครับ ชุดนี้นะครับ สามารถปิดได้นะครับ ปิดจะอยู่กลางนะครับ สำหรับตัวหน้าพัดลมสามารถปรับหันซ้ายขวาได้นะครับ สำหรับชุดนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับชุดนี้จะมีลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ชื่อบลูทูธก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะทดลองเปิดเพลงจาก YouTube ฟังนะครับ
สามชาย้อนยุคกันไปเรื่อยๆแล้วกันช่วงนี้นะครับ ช่างเธอคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา
เสียงดีนะครับชุดนี้นะครับ
วันหน้ามองหน้าเสมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปแล้วลืมได้ก็เถอะพี่จนคนไร้เงินเดินยำต้องน้องบอกว่าโส
ตัวแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสายไฟนะครับ แล้วก็หัวเสียบแบบ ยู เอส บี นะครับ ใช้เสียบกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ของพัดลมชุดนี้นะครับ ส่วนสายชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ใช้เสียบต่อจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเสียบเข้ากับพัดลมชุดนี้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้นำแผงโซลาร์เซลล์ไว้ตากแดดแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เสียบสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้เสียบเข้ากับตัวพัดลมแบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงผลติดแบบนี้นะครับ ที่ตัวพัดลมก็มีไฟแสดงผลติดเหมือนกันนะครับ การชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับสำหรับชุดนี้ได้ทั้งพัดลมได้ทั้งลำโพงบลูทูธด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ แนะนำมาชุดนี้เลยครับผม ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม
หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ